ดูสภาพหน้านะคะ ดูสภาพนะคะ และดูหญ้านะคะ ที่กระจัดกระจาย นี่นะคะ คือ แม่อ้อมกลับมาเนี่ยนะคะ ประคบประหงมเป็นเวลาชั่วโมงกว่านะคะ คือตอนช่วงเช้าเนี่ยเรารู้แล้วว่าเขาไม่กิน แต่ก็ไม่รู้สาเหตุอะไรนะคะ หูรูไปข้างหลังแล้วรู้ว่านินทา ก็คือ ให้กินยาขี้ลื่น คือยาขี้ลื่นเนี่ยเป็นยาที่ ช่วยให้อึง่ายนะคะ ถ้าหากมีก้อนขนหรืออะไรก็คือจะทำให้ ท้องเนี่ย มันการขับถ่ายมันจะดีขึ้น แล้วก็ให้กินยาแก้ปวดท้อง เพราะแม่อ้อมไม่รู้ว่าเขาปวดท้องหรือเปล่า แต่แม่อ้อมคือคลำท้องเขาแล้ว คือท้องเขามันไม่มีแก๊ส ก็คือท้องเนี่ยก็คือนิ่มป๊อดแป๊ดเลยนะคะ และทีนี้แม่อ้อมก็ป้อนยาไป2ขนานเสร็จก็คือไม่ได้ป้อน Critical Care เพราะว่า จากอาการที่เราได้อุ้มเขาเราจะรู้ว่า คือยังไงไง เสร็จแล้วแม่อ้อมก็ไปทำงานบ้านแม่กลับมาก็ตั้งแต่บ่ายสาม แม่อ้อมประคบประหงมอยู่ถึง4โมงเย็นนะคะ ประคบประหงมอยู่ถึง4โมงเย็นแล้วก็ให้กินยาขับแก๊สกับกินยากระตุ้นลำไส้ไปอีก2ขนาน แล้วก็ อุ้มสารพัดสารเพแล้วก็ทั้งนวดท้องนู่นนี่นั่นนะคะ จนกระทั่ง5โมงเย็น แม่อ้อมก็เลยบอกว่าต้าเดี๋ยวแม่นะจะไปทำงานให้น้องแมวก่อนกับพี่ฝนก่อนนะ แม่อ้อมก็จับเขาเข้ามานะคะ จับเขาเข้ามานอนในกรงก็ แม่อ้อมก็มาแอบดูก็เหยียดตัวนอนเหยียดตัวค่ะ นอนเหยียดตัวเสร็จแม่อ้อมก็เดินไปเดินมาเดินไปเดินมาแม่อ้อมก็มาแอบดูอีก กินหญ้าค่ะ ดูหน้าสิคะดูหน้าดูความขี้โกงของแฟนต้านะคะ แต่แม่อ้อมก็สัญญาไว้แล้วว่าคืนนี้แม่อ้อมจะพาขึ้นไปนอนด้วยนะคะ เพราะว่าเขาจะเป็นแบบนี้คือแม่อ้อมพาขึ้นไปเดี๋ยวเขาก็จะดีขึ้น แต่ตอนนี้ก็คือดีขึ้นเยอะแล้วค่ะ คือกินฟ้าๆนะคะ แล้วก็กินหญ้าแล้ว คืนนี้แม่อ้อมจะไม่ให้กินอาหารเม็ด ก็จะให้กินแต่หญ้าอย่างเดียว ดูหน้าดูหน้าดิค่ะดูหน้ากระต่ายป่วยการเมืองค่ะ เนี่ยค่ะ กระต่ายเนี่ยรู้เรื่องนะคะแม่อ้อมบอกก่อนไม่ใช่ไม่รู้เรื่อง โดยเฉพาะตัวนี้รู้เรื่องมากค่ะ ดูหน้าค่ะ ถ้านินทาเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหูก็ดี ไม่ว่าจะเป็นตาก็ดีเนี่ยก็คือจะคอยฟังนะคะ ตลอดเวลา คอยฟังตลอดเวลา แล้วก็หน้าตาก็จะขึงขังมาก แล้วก็เอาเรื่อง อย่าได้อุ้มใครค่ะ วันก่อนแม่อ้อมเนี่ยอุ้มก๋วยเจ๋งเนี่ยที่กรงติดกันเนี่ยนะคะ ก็เล่นกับก๋วยเจ๋งฟัดก๋วยเจ๋งเนี่ยค่ะแล้วทีนี้พอดีเขาก็แบบไม่พอใจก็เอาหน้าไปแบบแทะกรงตรงเนี้ยแม่อ้อมก็เลยเอามือแตะกรงให้ขยับออก กัดเลยค่ะ กัดมือแม่อ้อมเลยค่ะ ในฐานะที่แม่อ้อมไปฟัดก๋วยเจ๋ง เนี่ยค่ะ กระต่ายเนี่ยรู้เรื่องมากนะคะแม่อ้อมบอกก่อนเลยว่า พอๆกับแมวพอๆกับหมา ตัวอื่นไม่รู้แต่ตัวเนี้ยสุดๆเลยค่ะ ที่สุดของบ้าน ถ้าคนเคยดูคลิปต้าวิ่งชนกรงจะรู้เลยว่าต้าเป็นยังไง นินทาค่ะ เขากินได้แล้วล่ะค่ะ ดีขึ้นละ คืนนี้ก็ต้องไปโอกันอีกอะค่ะ หลักฐานที่ใบหน้ามีค่ะ ว่ากินได้แล้ว